เหมือนฝนจะตกเลยมามัวดินเดี๋ยวเราคือฝนตกอ่ะก็คึมคึมแล้วไม่เลิศ คุณความรักคุณความรักก็ the most handsome มันก็อร่อยแล้วอ่ะได้กลิ่นก็อร่อยแล้ว Hello Max จะมีชื่อแม็กซ์นะคะเสฉวนไก่ย่างอร่อยมาก ซุปเนยถั่วที่ เกี๊ยว chili oil อร่อยมาก ร้านนี้ร้านนี้ recommend เลยค่ะแบบอาหารที่ เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนคะ
เดี๋ยวเราจะไปชิม
ชิมซาเชย
ชิมชาฉุยนะคะ
ชิมซาเชย เราเจอคุณความรักบนรถไฟเนาะ เราจะเอาเขามาเป็นเพื่อนเลยเนี่ย เห็นไหมล่ะ คุณความรัก อันนี้คือบอกเขาว่าแนะนำเพื่อนใช่ไหม
บอกว่าแนะนำตัว แนะนำตัวแบบฮ่องกง friend นะคะ
แนะนำตัวฮ่องกง friends คุณความรักของจิ๊บใช่ไหมคะ
เป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเด็กนะคะ แล้วเพิ่งมาเจอไม่ได้เจอเออไม่ได้เจอสิบปี
สมัยเรียนอยู่ซิดนีย์ใช่ไหมไม่ได้เจอกี่ปีสิบ สิบปีจริงปะ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นอายุ แบบ
How old
ตอนนั้นอายุน่าจะประมาณไม่ถึงยี่สิบอ่ะสิบเก้า
เห็นไหมล่ะคุณความรักของเราวันนี้ติมซาชุยแล้วทุกคน feel ฮาวายมากๆค่ะเหมือนอากาศเหมือนฝนจะตกเลยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันก็ครึมๆแล้วช่วงนี้เนี่ยจะเป็นอากาศที่ร้อนชื้น ร้อนแบบร้อนจริง
We go to cafe, I think.
I'll go to cafe have a look. Think you you are the most handsome in Hong Kong. <laughs> Yeah, very handsome.
This one is called Harbour City, and this
Harbor City อ๋อ
very popular.
อ๋อเป็นไกด์นะคะ คือฝนตกอ่ะตกแบบตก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 เลยอ่ะแล้วเราก็มีเพื่อนใหม่นะคะเป็นเป็นเพื่อนของ Max นะคะ Max ก็คือคนหล่อๆชื่อ Cherry วันนี้ Cherry จะพาไปเที่ยว Let's say hi to my video. Yeah, hi.
Hi.
Her name is Cherry. Cherry gonna bring us to travel around Tsim Sha Tsui area.
Yeah. My first group of Thai friends.
Something. Ah, nice to meet you. <laughs> ขออนุญาตหลบฝนแป๊บนึงทุกคนมาฮ่องกงในวันที่ฝนตกก็จะไม่เลิศประมาณนี้นะคะ เราก็ต้องหลบเข้ามาในห้าง เดี๋ยวเราจะพามาคาเฟ่บนห้างค่ะ ที่แบบว่าวิวร้อยล้านวิวอลังการมากทุกคนก็คือชื่อว่า Cupping Room Coffee Roaster นะคะพาเข้าไปดูข้างในร้านกันนะคะทุกคน ข้างในเนี่ยจะเป็นวิวแบบวิวแม่น้ำที่เวอร์มากทุกคนดูดิวิวอลังการที่สุดเลย เรานั่งกันโต๊ะข้างบนนะคะ ที่เนี่ยเนี่ยจะเป็นระบบสั่งแบบบาร์โค้ดทุกคน สามารถสแกนบาร์โค้ดตรงนี้ได้เลย มาแล้วค่ะ ชื่อ Max นะคะ ชื่อ Cherry Bonds Cherry Bonds กินขนมปังนะคะ อืม เราเดินออกมาหน้าห้างทุกคนสวยมาก เนี่ยวิวฮ่องกงแบบเห็นเป็นเมืองเลยอะ ป่ามัวดินเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวดีกว่า เราอยู่ที่หน้าห้างอ่า K สิบเอ็ด Musea นะคะ เป็นห้างที่แบบว่า Luxury มาก ถ้าเปรียบเป็นเมืองไทยนะคะ คือไอคอนสยามเหมือนเลยแก คือวิวแล้วก็วิวเวอร์ๆข้างหลังเนี่ย เราจะเข้าไปดูข้างในนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้างทุกคน เราจะพาไปกินข้าวนะคะชื่อว่าเด่งจีซิชวนเป็นอาหารเสฉวนนะคะ ผู้ชายกำลังสั่งอาหารอยู่นะทุกคน แค่นี้ก็อร่อยแล้วอ่ะ เอาอย่างแค่ได้กลิ่นก็อร่อยแล้วเนี่ยสัตว์ไปหนึ่งสองสาม อร่อย เมนูของพวกเรานะคะ สั่งตัว signature เป็นตัวไก่ ไก่อบซอส ไก่ซอสเสฉวนมา น่ากินมาก อันนี้คือไก่เย็นนะคะ ไก่ซุปเย็น แล้วก็อันนี้คือไข่เยี่ยวม้า What is delicious in โอเมย โอเมยโอเมยแปลว่าอร่อยนะคะภาษา Cantonese นะคะภาษากวางตุ้งอุ้ยน้ำเยิ้มๆเลยอืมอืมไก่เย็นอร่อยมาก อืมอร่อยมาก จะลองชิมไข่เยี่ยวม้านะคะ อืมไข่เยี่ยวม้าอร่อย อืมปลานะคะปลา จะลองชิมปลานะคะเป็นแบบปลาต้มปลาแบบปลาแบบเด้าลิ้นเด้าลิ้นนิดนึงอ่ะ อืมลองอร่อยว่าปลาจะมีแบบกลิ่นไหม้ๆนิดนึง คือมันจะเหมือนเผ็ดแต่มันไม่เผ็ด ปลาสดมาก อืมคือปลาอร่อยนี่ให้นี่ให้ปลา the best เลยร้านนี้recommend เลยนะคะแบบอาหารซื่อชวนเนี่ยอาหารเสฉวน อันนี้คือผักแต่ปลาเนี้ยคือ the best ทุกคน ทุกคนอันนี้คือซุปเนยถั่ว peanut butter นะเวอร์มาก มันจะเป็นยังไงนะ peanut butter เดี๋ยวขอ try อืมอร่อย เป็นเส้นแต่ยังไม่ได้กินเส้นเลยกำลังจะลองเส้นโอ้
คือแบบ
อืมค่ะเป็นเกี๊ยว chili oil with garlic and chili oil นะครับ ต้องลองนะครับโอ้ อืม อ๋อ ร้อน ร้อน มันเหมือนมันเหมือนไม่ใช่เกี๊ยวมันเหมือนเส้นใหญ่ผสมกับแป้งแบบไม่มีไส้อะนี่ว่าไม่เลิศ ตรงนี้นะคะเราก็มาเดินเล่นค่ะออกมาจากเอ่อ K สิบเอ็ด เรามาลองนี่นะคะร้าน Miss Fresh น้องน่ารักมาก เป็นไฮไลท์เลย นกนกพิราบใช่ปะหมูแดงนะคะ หก ชิ้นในราคา หกร้อย ลาจีใกล้ตั้งนะคะ นี่คือปลาดาวลินนะคะ ว้าว น่าจะเป็น toast ชุบไข่เนาะ